โอ้โหชะโดนะครับใสสวยเลยครับ
เอาขยะมาเดี๋ยวมันโดนไปหลัง
ผมเลยจำเป็นต้องมาเป็นผู้ที่ดึง
มาต้องเรียน
นะครับ
จับไหม จับ
โอ้โหสวยครับ
กำถัง
ใสสวยครับโอ้โห
พอห้อยห้อยยิงไง
โอ้โหนี่นะครับ โอ้โหเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ
นะรับตา
นี่นะครับ
โอ้ยเงี้ยสองมันงับเลยก้า
ปลาชนนะครับเมื่อกี้ปลาโดดใส่นะครับโอ้โหดูนะครับ
เป็นไง รับตารับตา
ตาแตกเลยครับโอ้โห
โอ้แต่ ตาไปหาหมอไป
ต้องไปหาหมอนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ
นักกับ เอาไปหาหมอไป
โดนงับอ่ะ
ใช่เลยโจรโจรแตกเลยเหรอ
โจรใส่ครับ ครับ
โจรใส่รับตา
โอ้โหนี่นะครับ
เอาน้ำสะอาดล่ะ
ไม่ได้เฟกนะครับ
ไปเอาปลาไปหาหมอไปอนามัยนะ
อันนี้คือปลาชนนะครับตัวใหญ่มาก
เอาปลาแผลทำแผลมาได้
ทำแผลนะอนามัยนะ
เอาอย่างปลา เอาลูกเข้ามาอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยว
อนามัย
พี่เขาจะไปอนามัยนะครับโอ้โหเลือดอาบหน้าเลยนะครับ
เอาน้ำสะอาดล่างๆ
ปลาใหญ่จริงๆครับ
โอ้ย
โอ้โห ครับ
โอ้
เดี๋ยวพี่เขาจะไปหาหมอนะครับไปคลินิกนะครับ เมื่อกี้ถ่ายช็อตนี้ไม่ทันนะครับ
เอาอย่างใส่เนอะเดี๋ยวหมอจะได้
เอาผ้าดีปะไป
ครับท่านผู้ชม
แห่ลำนี้แล้ว
ตอนนี้ได้ปลานะครับได้2ตัวนะครับ
นี่
โอ้โห หลังจาก
ทำแผลเอาพลาสเตอร์ปะ
เมื่อกี้
เอามา
โอ้โหชะโดนะครับ
เอาเดี๋ยว
นี่นะครับตัวนี้ที่พี่3ชะโดนะครับ แล้วจะมีที่พี่4 1ตัวนะครับ
โอ้ยเอา
เดี๋ยวนะครับโอ้โหปลาอะไร
ชะโด
โอ้โหชะโดเหมือนกันนะครับ
เอา ส่งมาใกล้ๆ
เอาไปเอานะเอาที่ใส่ปลามา ฮะ
เมื่อกี้ หลังจากที่พี่จะโฮนะครับโดนปลาเนี่ยปลาชะโดเนี่ยครับชนจน
แค่นี้แล้วเนอะ นี่อะไรตัว เออ
ตาแตกนะครับ
ตัวได้ป่ะพ่อ
เลยจำเป็นต้องพาไปหาหมอโอ้โหชะโดนะครับใสสวยเลยครับ
เอาขยะมาเดี๋ยวมันโดนไปหลังหุ่น
ผมเลยจำเป็นต้องมาเป็นผู้ที่ดึง
หัวอยู่ มาต้องเรียน
นะครับ
จับไหม จับกำถัง
โอ้โหสวยครับ ใสสวยครับโอ้โห
พอห้อยห้อยยิงไง เอาหัวมันออกมา
นี่ครับจะมีนี่อีกตัวหนึ่งครับ2ตัวนะครับ
เปิดหัวมันออกมา
เอาอะไรเอาอะไร
เนี่ย
เอากำมันอยู่ใกล้ตีนแหนะ
เดี๋ยวนั้นปิ้น นี่เบิด
นี่นะครับ
แปะมันต้องเทคเอาหัวเข้าได้แล้ว
ชะโด2ตัวนะครับ
มันมีตัวอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
หลังจากที่พี่จะโฮโดนชนนะครับผมเลยจำเป็นต้อง
ไม่มัน
มาเป็นลูกมือลากแหให้นะครับ
โอ้มันครบไหมผมว่านะครบครบแน่ๆแหนี่ยังครบอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ใสสวยเลยครับ ชะโดใสสวยครับ
ตัวนี้ตัวน้อย
พี่อะ เดี๋ยวต้องแยกปลาใส่กระชัง
โอ้โหใสสวยครับรอบนี้
เพื่อจะโดนใส่กระชัง
นะครับ
น้องอยู่นี่
ตอนนี้เรากำลังเอาแหต้อนเข้าไปที่
เอาตีแหนะเข้าไปในนี้
ตะไคร่นะครับที่เราล้อมไว้นะครับตอนนี้พี่สี
มีแล้วครับผืนนี้
เจอปลาช่อนนะครับ
อยู่แล้วยังเอาไว้เอาตีนแหไว้นะครับ
ดูนะครับ
ผมแล้วปะ โอ้เข้าแล้วอยู่เพ่ตีนผมดูตีนผมเอาล่ะ
ดำแล้วนะครับ โอ้ มีตัว ครับมีตัว ย่ำไปเลยย่ำไปเลย ย่ำไปเลย
ยังมีน้องนี่ตัว
เนี่ยมีติดหลังเพ่
โอ้โหสองตัวนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวเดี๋ยวไปละ
ยกไว้ยกไว้
โอ้ยไปปุ่นละ
เอ้ย
ไปปุ่นตัวละ
ปุ่นไหลออกไปละ
ปุ่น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 
ปุ่นเขาติดตีนผมเนาะเกี้ย
ตัวใหญ่เอาแฟนี่ใหญ่ขนาดเนาะ
นี่นะครับนี่นะครับ
ใหญ่โอ้ตัวใหญ่
ปุ่นก็เอาสีดำเข้ามาสีดำ
มันอยู่เนี่ยมันตัว
โอ้โหนี่นะครับล้อมทำกันล้อมนะครับล้อม
จะตันก็อันนั้นเดียวน่ะ
โอ้โหมาตันแล้วเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอกันเลย
เอ้มันมีสองตัวแล้วเนี่ย
ได้หรอใช่ ได้กะ
อยู่ในแหนตัวมันจะกับตัวเขาที่ป่า
โอ้ลอยลอย แม่นะตัวเนี้ยปี
เอาออกมาให้ได้กะ โอ้โอ้นี่ครับ มีตัวโอ้ โอ้อยู่ตั้งบน
ปลาลิมโอ้ลอยบน้ปลาลิม
โอ ย ปลาชะโด
โอ้โหปลาลิมปลาลิมครับ
นี่ปลาลิมปลาลิม
หันไล่หูฟ้าอยู่
ปลาลิม
ปลาลิมเลยตัวเขียวเลยครับเขียวเหลืองเลย
ลอยบนอ่ะ
โอ้โหต่อหน้าต่อตานะครับ
ต้องไปกิน
ไอช่อนนะครับไอช่อนยักษ์
เดี๋ยวอันนี้
เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาแล้วมีแห้งแล้ว
โอ้ดูพี่อยู่นี่
ยังมีในไหอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ขึ้นนะ
เนี่ย โอ้เดี๋ยวดำอย่างวะ
หานี่ดำเผื่ออย่าง
เขาบอกมีสองตัวนะตอนแรก
อยู่ตัวเนี้ย
ดิม
มันต้องเข้าไปได้ฮะน่ะ
มันดำครับอ่ะมันดำแล้วก็
เนี่ยครับ มีปลาลิมอีกหนึ่งตัวนะครับ
เปิ้นดำแล้วเปิ้นเมฆมาได้อ่ะ
มันอยู่นี่ตัว
ได้จะได้เนี่ยเอาแห่มานี่ฮะเนี่ย
แต่ กี้เขาสองคนยังไปจับ
ไปตั้งอื่นอีกอ่ะ
จับแปะ แปะมันมีสองตัวครับ
แปะกันเลย
มันนอนด้วยกันนะผมเลยบอกว่า
เนี่ยยกแห่นี่
เปิ้นดำเปิ้นโคตรเราแปะแล้วมันหล่นมาหาอ้ายอ่ะ
ตะเกียบมันนอนอยู่ตั้งนอกไอ้
ตอนแรกดีมันดำผมนึกว่ามันไปปุ่นเอาขาไปแย่ไปปุ่นเนี่ยตะแก
อยู่นอกแหเนาะตะเกียเนาะ
เขาจะรับเอา
มันเริ่มจะมุดดินแล้วครับ
จะอยู่แห
ฮะ
นี่เห็นไหม
ไม่เห็นเนี่ยตะกี้ป้า
นอกแน่นอน
นอกก็ยก
ตัวนี้ลอยไม่เห็นเรากินเนาะ
ตะกี้ลอยออกมาแล้วครับโอ้ยกผมตัน
กินลอยออกโดนแห่ถ้ายกแห่นี่ตอนอยู่
โอ้ผมกางมือถือนะผมโดนไซแล้วกางมือถือผมนะ เอ้ย
แม่เนี่ยตะกี้ก็นึกว่ามันตัวเดียวกับดิมเนี่ย
โดนไซงามขนาด ปลาลิมนะครับโอ้โหเมื่อกี้ไอช่อน
เปิ้นดำเมฆแล้วมาแปะ
ลากแหมลาก
ดิมครับ เป็นปลา สร้อยนะครับ โอ้ใสสวยเลยนะครับ
ลุยเฮ้ยเห็นเสื้อป่ะ โอ้ยก็
มีนี่
นี่ก็
ปลาเนี่ย ปลาดุกอะ
ปลาดุกอ่ะ
โดนใส่มันอ่ะถ้าอย่างไม่น่ะ
ปลาดุกนะครับปลาดุกนะครับ
ไหนมึงวะ ตัวใหญ่อยู่นะหมกแขนอยู่นะ
เรียกตบบ้องหูมัน
ปะล่ะ
บ่
หลอกนะครับชนไปชนมานะครับ
ปลาดุกใหญ่นะ
อะไร
ใช่ใหญ่นะ
ใหญ่มองอี
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ปลาโคตรนี่ปลาดุกแม่นะ
โอ้ยตรงนี้ครับนี่ครับ
โดนเลือดออกแล้วฮะ
ว่าแล้ว
โดนหนึ่งแผลบวกหนึ่งแผล
แน่กะตัวแน่กะ
กันน่ะมันจนมันอ่ะ
ปลาดุกนะครับโอ้เกือบออกนี่โอ้โหดูนะครับใสสวยเลย
โอ้นี่ก็เต็มกันนี่ปลา
เนี่ยเลยเนี่ย
เอาหัวเข้าผมดีเหรอ เอาตัวเอา
ใส่สวยเลยนะครับ
เนี่ยแหละตัวเนี้ยแหละ
โอ้โหนู่น
นี่นะครับโอ้โหหลังจากไล่ต้อนมานะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับ
อ่อนแล้วเลย
อ่อนเลยอ่ะ มันอยู่ตามนี่
โอ้โหไซส์สวยนะครับปลาช่อนนะครับโอ้โห
ใส่สวย
ไซส์โลนะครับไซส์โล
ตีนด้าน
เมื่อกี้ช่วยกันงมนะครับมันเลยจะจับช็อตที่ ไม่ได้ถ่ายตลอดเลยนะ
ยังตัวใหญ่ยัง
ยัง
ตัวใหญ่
เนี่ยมีปันไหนนี่ตัวเนี่ยปันไหนกุ้งตัวใหญ่เนาะไอ้
นี่นะครับ เจอปลาหลีมนะครับไอช่อนยักษ์นะครับ หลังจากที่ต้อนมานานนะครับ นี่นะครับ
อันนั้น อ่อนอ่ะอันนั้น
พี่สามครับโอ้โห
สี่
เอาพี่สี่นะครับ
อยู่หันพื้น
เกือบ2 โลนะครับตัวนี้
นั่นก็ได้
เออมันออกมามันลุยออกมาเนี่ย
เนี่ย ดีมันตัวฮัดกับแม่ใส่ไปด้วย งอกัน
นี่นะครับ
มันอ่อนแล้ว
ไอช่อนนะครับ
อ่อนแล้ว
เนาะ ติดกันไปกับติดกันมามันอ่อนแล้ว
นี่นะครับโอ้โห ไซส์สวยมากครับ
แปลงจะดีวันนี้แปลงดีๆขอด้วยแปลงจะดี
เดี๋ยว
นี่นะครับ
ครับ
โอ้โห สวย
อ่อนละมันอ่อนละ แรมตัว
มี
แรมตัวอยู่
เนี่ย
ขอก็มันแปลงดีๆแปลง
ยังมีอยู่นะครับ
แปลงมาจ้างมาเนี่ย
แรมตัวเพราะว่าของดินตัวของไอ้ป้าตัวมันนอนเลย
นะครับเดี๋ยวช่วยพี่ๆเขาล่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอช็อตเด็ดเมื่อเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ
มันเสียสักหน่อยป่ะ
ตอนนี้ทำแผลก่อนนะครับ
ออกเลยเหรอ
ถ้ามีแหงอยู่สองนี่ไม่ได้เลยผมบอก
เนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะใหญ่มากกว้างครับที่เราล้อม
ตัวนี้กันเนาะ
ตะข่ายไว้นะครับ
ตัวยายเข้ามาผืนเดียวคนเดียว
ตัวนี้นี่
ตอนที่ไอ้หลากมันเหลือน้อยเดียว
เนี่ย เดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับ เดี๋ยวเราเบรกไว้ก่อนนะครับ
เข้ามาไหมเข้ามา กับข้าวก็มีปลาเลอะละ
เดี๋ยวมาลุยต่อนะครับเดี๋ยวเบรกไว้ก่อนครับ
มีอย่างละ เดี๋ยวละไว้ให้มันออกมานะ
ตัวนี้มันตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะครับพี่ๆเขาจะพักกินข้าวก่อนนะครับ
ฮะ
ใหญ่นะ
นี่ครับ เจอไอช่อนนะครับ ไอช่อนยังอยู่ในราง
อุ้ย
ไอรางนี้ครับ
แล้วไปตั้งไอ้มัน
มีครับมีตัว
ตั้งไปตั้งกูน่ะตั้งไปตั้งกลาง
นะครับ
มันเลยจะกอดเขา
จะได้หรือเปล่านะครับต้องลุ้นอีกที
ตั้งไปตั้งกลางมันอยู่
เพราะปากแหค่อนข้างที่จะลอยนะมีเป็นดินโคลนด้วยไงครับ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ตั้งอยู่กลางนั่นน่ะ ตั้งไปกลาง
โอ้ทำให้เอาขึ้นกินเนาะ
มันที่เปิ้ล
เบอร์ออก
ฮะมันมุนแล้วนะมุนที่คิปเปอร์นะ
วันนี้ตีนคน
ก็กำป่านี่ไว้มันตั้ง
เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ
ตั้งไว้ตั้ง
ไม่เห็นเลย
มุนแล้วนะ
ฟ้านี่มันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ออก ก็กำปรากฏไว้อยู่เนี่ย ออกลมหุ้มมาเนี่ยหมอออกมันตั้งไปตั้งไอ้บุญ
อ่ะดิม
นี่มันมีแล้วเนี่ยเห็นมาที่นี่เลย
มันมุนไง
มุนแล้วนะ
เพื่อน
อันนั้นน้องคน
เดี๋ยวนะ
ดิม
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาย่ำได้เอาไหม
มีอย่างที่ยังนะ
เออแล้วมันไปตายในน่ะมันตั้ง
นี่ครับ
ยิงออกแล้วมาหู้
มาออกมาออก
ออกแล้ว
ตั้งออกก็
สงสัยมันจะไปเห็นปลาขุ่น
โอ้ มันเข้ามาเห็นฟังพี่เรา
ไม่เห็นปลาขุ่นละ
ปลากดนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาอยู่นะครับ
เอ อ
กำลังเอาปลากดออกอยู่นะครับ
ใหญ่ๆไปเลยมะ
เออใหญ่นะอยู่นี่หนึ่งตัวน่ะใหญ่น่ะ
นี่ครับไซส์สวยครับ
มันเป็นมัน
ไซส์สวยเลย
บอก ผมเจ้ามา
โอ้ปรากฏไปมาเขายังซ่อมปลาเนาะ เรามาซ่อมปลาเนี่ยปรากฏ
มันตั้งมาเพื่อแต่หูมันไปตายไหน
เดี๋ยวไปช่วยล่างให้กันนะครับ
คุยเอ้ยป่าเงาป่าสลัด เออ
ชิงจับดีๆชิง
ป่าหูคุย
ปลาสลาด้วยค่ะ
จับปลีก่อน
นี่ครับ ตอนนี้เราได้
กินก็ได้
ปลาในนะครับปลาในนี่ครับเราจะเอา
คนเดียว
ทางไปใส่ปลานะครับ
ได้คนเดียวของมัน
โอ้โห
ตัวมันอ๋อ
ปลาในนะครับ
เนาะ
โลครึ่งมีโลครึ่งกับ2 โลมีตัวนี้
น้องบอกแล้วมีปัญหาตัวเนี่ย
นี่นะครับ ไซส์สวยเลยครับ
ว่าจะเงี้ยงแล้วนะ
ก็กำอยู่นี่เนาะเขาเนาะ
แล้วยังออกเยอะเนี่ย
เมื่อกี้หัวปฏินี่นอนอยู่ปุ่นน่ะ
ออกได้อ่ะ โอ้ ตัวมันถ่าย
เหลือปลาช่อนยังไม่ได้
นะ
พัน
ปลาช่อน
กำเลย
แล้วผมกำบ่
เปิดเปิดเปิดน่ะ
นี่นะครับ ตัวใหญ่ครับ
ผมไม่รู้
สวยครับไซส์สวยเลยเกือบ2 โลนะครับ
อ้าวหมอ
ไซส์สวยมาก
ย่ำไปย่ำมาทุเรศเงา <laughs> มินี่มินี่ มีตัวงำหูแย้งพอดีเดียว
กล้าตัวนี้วนไปวนมาเนาะ
พูดเหลือทั้งพูดปลาช่อน
พูดปลาช่อนอยู่
มีปลาช่อนอีกตัวหนึ่งอยู่ในตะข่ายที่เราดักไว้นะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันตัวนี้
ปลาช่อนตัวใหญ่
ไอช่อนยักษ์นะครับ
เอ๊ะแสดงว่าต้น
ไม่ได้ตอนนี้ได้ปลาในครับได้มาละ
มีอยู่
จากที่เราเจอมาเมื่อเช้านะครับ
น่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราลองดูต่อนะครับเดี๋ยวติดตามต่อนะครับ นะครับ วันนี้เราก็จะพอนะครับก็ เริ่มจะเก็บของแล้วนะครับ เก็บแหนะครับ นะครับ ก็จะมีไอช่อนนะครับไอช่อนยักษ์เหลืออยู่บ้างเพราะว่าค่อนข้างที่จะกว้างแล้วเราก็เริ่มจะเหนื่อยกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วนะครับ แล้วนู่นนะครับพี่เสื้อน้ำเงินนะครับ อยู่ตรงนั้นตรงนู้นนะครับ เมื่อเช้า เจอปลาชะโดนะครับชนใส่นะครับก็พักอยู่ข้างบนครับเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆดำๆที่เห็นเนี่ยครับ นั่งเหงาอยู่ข้างบนนั่นนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการ หว่านเอานะครับเริ่มจะเก็บของนะครับ นี่นะครับหลังจากที่วันนี้ ลุยกันมาทั้งวันนะครับก็ จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้หอยจูบมาด้วยนะครับ หอยจูบนะครับ ได้ปลามาด้วยนะครับเยอะเลย
ดูเนี่ย
เดี๋ยวพี่ๆจะแบ่งปลาให้ผมไปนะครับ
จะได้ปลายัง จะได้ปลายัง มีปลาตะเพียน
นี่นะครับพี่ๆจะแบ่งปลาให้ได้
ปลาตะเพียนนะ อ๋อปลาตะเพียน
เอาปลาลิมด้วยปลาลิมด้วยมีก็ประมาณนี้
ปลายัง มีปลาลิมีเอาได้กะ
สักตัวเดียวสักตัวเดียวตัวเดียว
เป็นอะไรตัว
พอแล้วครับ
ไปตัวนี้ไปแกงป้อน
เอาพอแล้วตัวเดียวพอละ
เอาปน
เพราะแต่ผมแต่เพียงผมพอจะกินแต่ได้อยู่ในตู้เย็นอยู่เลยผมยิงไว้อะ ตะเพียนนะ นี่นะครับพี่ๆจะแบ่งปลานะโอ้โหดูนะครับผลงานวันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ชะโดปลาตะเพียนแล้วก็ยี่สกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะครับนี่นะครับ
แกนตัวใหญ่ มีอะไรปะเนาะ
เอาตัวนั้นได้ไหมมันต้องเอาใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้
ครับ นี่นะครับพี่ๆนี่ครับพี่เจ้าโหนะวันนี้เจอปลาชะโด
พอแกง ปรุงใส่
นี่ครับ
ถุงใส่แก้นี่ก็
นี่ครับอ๋อมันเป็นยังครับเอาไว้นี่ครับปลาชะโดนะครับชนใส่นะครับ
หัว
นี่ครับก็พี่ๆก็แบ่งปลาให้นะครับ นี่ครับพี่สามนะครับนี่นะครับ วันนี้เราจะแยกย้ายกันแล้วนะครับ
ทางแกไปเลย
อ๋อมันเป็นยังไงมันเป็นยัง
เพราะว่ากระชังนี่มันดีละ
นี่เดี๋ยวผมเอาใส่ซ่ารถไป
มาดีละ
เอามามันดีเลยไง
มันดีละมัน
อ๋อครับ
เปื่อยละ
โอเคพอ นะครับ ปลาช่อนนะครับ สายโลนะครับ ครับนี่นะครับพี่ๆแบ่งไปให้นะครับ ปลาช่อนนะครับ
เท่ก็มีไอ้น้องนี่พอเท่ก็เปิ้นเอา
เขาเอาพอแล้ว
เอา
ไปหมดแล้ว
แต่ว่าป่ามีน้อยเดียว
หมดแล้ว ถ้ามาเร็วเหรอนี่ได้อยู่
ได้อยู่นี่ป่า
นี่ครับเก็บของกลับบ้านนะครับ นี่นะครับ วันนี้อาจจะได้น้อยหน่อยแต่ก็เยอะพอสมควรนะครับ
ตัวแรกอะ
เย็บใจ
โอ้เดียวอ้าวไอ้เพื่อน
หน่อย
ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ชวนจับปลาด้วย นี่นะครับ พี่เจโฮของเราได้แผลมาไปเย็บมานะครับไปเย็บมาจริงๆครับ เจอชะโด
ได้ ไข่ขึ้นรถขึ้นนี่เลยแล้วมาต้องขึ้นรถเข้าอะไรปากขึ้นมานี่ก็ได้
ชนใส่เลยนะครับ กัดด้วยชนผมกัดนะครับเป็นแผลเวอร์เลยครับ
รดน้ำกอไก่ที่เลยนะ
โดนรถน้ำนะ
ครับ
อยู่ที่ไหนก็โดนรดน้ำเอาแหละ ถ้ารดน้ำเยอะนะที่เนี้ย
ได้ครับ เดี๋ยวเนาะขอยับมาขึ้นมาซ้าย จะโหมันขับรถเข้ามาขึ้นมา
จะโหเปียเดี๋ยวเขาหัวหน้านะ
จะโหขึ้นมาเข้าในรถไปจะโหจิตตาเข้าในรถเลย ขับรถได้อยู่เนาะ
นี่นะครับ
ได้ขับรถได้เนาะ
โอกาสหน้ามีโอกาสจะได้เจอกันใหม่นะครับจะได้
เอาเนี่ย
จับปลาด้วยกันใหม่นะครับ
จะห้อยอยู่นั่นมัน
ไปเลย ถ้าจะโหอยู่เดี๋ยวเมียกินโดนโหน้าเดี๋ยวโดน
อันนี้ตัวห้องน้ำจ้ะ
เดี๋ยวถ้าโดนเข้ามา
ก็ลืมผู้หญิงคนเดียว
เออไม่มาเดี๋ยวดู
มาสงกรานต์นะครับ
เดี๋ยวจะไป
โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ชวนจับปลาด้วยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับถ้ามีโอกาสได้จับร่วมกันอีกทีหนึ่ง ครับสวัสดีครับ ใหม่นะครับ นี่ครับเป็นไอช่อน ไซโลนะครับที่พี่ๆเขาแบ่งมานะครับนี่นะครับไซส์สวยเลยครับไซโลนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็โปรดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ